ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเขาสุดปลื้มเลยทีเดียวเพราะทีมนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้เข้ารอบ 5 ทีมประกวดแนวคิดและนวัตกรรมด้านน้ำบาดาลนะครับก็เตรียมที่จะขยายองค์ความรู้สู่ชุมชนแล้วก็เครือข่ายท้องถิ่นจะได้นำไปใช้อย่างแท้จริงนะครับด้านกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ได้เตรียมนำแนวคิดต่อยอดสร้างผลงานต้นแบบนะครับเป็นอะไรที่ดีมากไปร่วมยินดีกับราชภัฏนะครับสงขลาครับ รายละเอียดของเรื่องนี้ครับนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจำนวน3คนก็ประกอบด้วย นางสาวอรณีสว่างเนตรนายจิรพัฒน์ลีลาศรีสุนทรและนายนฤบดีใยบัวซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์กุลยาศรีโยมและดร.สุวลีชูวานิชเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาได้ผ่านเข้ารอบเป็น1ใน5ทีมทำคะแนนสูงสุดเป็นต้นแบบจากการนำเสนอผลงานในรูปแบบออนไลน์หรือที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า Zoom Meeting นะครับใช้โปรแกรม Zoom นั่นเองนะครับภายใต้กิจกรรมการแข่งขันประกวดแนวคิดและนวัตกรรมด้านน้ำบาดาลเขาก็เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Groundwater Innovation Challenge นะครับก็แปลว่าการท้าทายนวัตกรรมทางด้านน้ำบาดาลนั่นเองน้ำบาดาลก็คือ groundwater น้ำใต้ดินนั่นเองนะครับซึ่งก็จัดโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็มีทีมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า 30 ทีมด้วยกันซึ่งทีมนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากลุ่มนี้แหละครับได้ดำเนินการพัฒนาระบบน้ำบาดาลสำหรับมัสยิดนูรูอิมานนะครับหมู่ที่ 4 บ้านด่านตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่บริการวิชาการของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้นับเป็นปีที่ 3 แล้วด้วยนะครับ ก็ยินดีกับความสำเร็จซึ่งสำหรับทีมผู้เข้าประกวดที่มีการนำเสนอผลงานโดดเด่นแล้วก็ได้รับการพิจารณาคะแนนสูงสุดจำนวน 5 ทีมก็ประกอบด้วยทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับและทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะได้นำแนวคิดในการดำเนินการด้านระบบน้ำบาดาลของทั้ง5ทีมนี้นำไปพัฒนาต่อยอดอย่างจริงจังนะครับให้เกิดดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับเพื่อสร้างผลงานต้นแบบแนวทางและนวัตกรรมด้านทรัพยากรน้ำบาดาลต่อไปนะครับบางทีเด็กๆเขาก็มีความคิดที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็นำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นนะครับทั้งนี้การประกวดดังกล่าวนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างรูปแบบเครือข่ายท้องถิ่นต้นแบบด้านการจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลรวมถึงผลักดันให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบาดาลโดยมุ่งเน้นขยายองค์ความรู้ไปยังชุมชนและเครือข่ายท้องถิ่นอาทิสถาบันการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ใช้น้ำบาดาลเองตลอดจนสร้างเครือข่ายและระบบฐานข้อมูลเครือข่ายการจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลอย่างมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นระบบนะครับเป็นแบบนี้รู้สึกชื่นใจมากๆที่นำเอาในส่วนของทางด้าน การศึกษานะครับทางด้านเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์งานวิจัยต่างๆนะครับที่จะนำไปใช้นะครับในการดำรงชีวิตเพราะน้ำนับได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นน้ำที่อาจารย์วิพัฒน์ย้ำตลอดเลยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำบาดาลก็เป็นอะไรที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันเรานำมาใช้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าขาดทรัพยากรน้ำไปแล้วเนี่ยชีวิตก็จะดำรงชีวิตได้อย่างยากมากๆเลยทีเดียวต้องยืนยันว่าอย่างนั้นกันก็เลยได้มีการตั้งเป็นเขาเรียกว่ากรมทรัพยากรน้ำกระทรวงด้วยซ้ำนะครับถ้าว่าไปแล้วนะฮะนี่ก็จะเป็นกรมหนึ่งซึ่งเป็น กรม เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะฮะทางด้านกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งก็มีความสำคัญมากๆโดยยิ่งในส่วนของท้องถิ่นต่างๆทั่วทั้งประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะได้มีแนวความคิดนะครับในการที่จะนำนวัตกรรมตรงนี้ครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏไปต่อยอดนะครับไปสู่ บริเวณต่างๆนะครับนำไปใช้ได้จริงโดยที่เขามีต้นแบบอยู่แล้วก็นำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาอย่างแท้จริงต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็ยินดีกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับที่จะได้มีสิ่งดีๆที่จะนำไปให้กับประชาชนต่อไปในเรื่องราวของนวัตกรรมเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้การจัดการก็เรียกได้ว่า การ์ดไม่ตกนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันก็คือใช้การประชุมเป็นแบบซูมนะครับและแล้วท้ายที่สุดแล้วราชภัฏสงขลาก็เป็นอีกสถาบันหนึ่งนะครับที่นำมาซึ่งสิ่งดีๆนะครับที่ทาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้คัดเลือกนั่นเองนะครับยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ